หยุดทำแบบนี้เด็ดขาด ถ้าคุณอยากเป็นคนมั่นใจในตัวเองนะคะ เอ่อ เคยเป็นไหมคะว่าหลายๆคนเนี่ยบางทีอยากจะมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ หรือว่าอยากจะแสดงความสามารถนะคะ อยากจะโชว์ความสามารถของเรานะคะ แต่บางทีแสดงออกผิดวิธีไปหน่อยนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีความสามารถแต่ว่าไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่รู้จะแสดงออกมายังไงนะคะ วันนี้ครูsasiมีเคล็ดลับแล้วก็ข้อห้ามด้วยว่าการที่ทำแบบเนี้ยเป็นความมั่นใจในตัวเองจริงหรือเปล่า ข้อห้ามข้อที่หนึ่งสำหรับคนที่รู้สึกว่า เอ่อ อยากจะมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แต่ว่าถ้าแสดงออกแบบนี้นะคะ นั่นก็คือมีความหยิ่งนะคะ มีความหยิ่งไม่อยากจะเรียนรู้อะไรอีกแล้วนะคะ มีความรู้แค่เนี้ย รู้สึกว่าโอเค เรื่องเนี้ยฉันรู้แล้ว ฉันมีความรู้แค่เนี้ย ฉันรู้มากละ ใครพูดอะไรก็ไม่ยอมรับฟัง แบบนี้เรียกว่าเป็นคนที่ เอ่อ หยิ่งผยองนะคะ เป็นคนที่ไม่รู้จักเรียนรู้นะ เรียกว่าไม่ได้มั่นใจในตัวเองนะคะ นะคะ อย่าเป็นคนที่น้ำเต็มแก้ว ไม่ว่าคุณจะ เอ่อ เก่งแล้วนะคะ หรือว่าคุณจะมีประสบการณ์มามากแค่ไหน หรือว่าคุณจะแบบรู้สึกว่า เอ๊ะ ใครทำอะไรไม่ถูกใจอีกจังเลย แต่ว่าถ้าการที่คุณไม่ยอมรับฟัง หรือว่าการที่คุณเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะ ใครบอกอะไรก็ไม่ได้นะคะ ใครสอนอะไรก็ไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าการมั่นใจในตัวเองนะ อย่างนี้จะเรียกว่าไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่สามนะคะ คนที่มั่นใจในตัวเองจะไม่กดคนอื่นลง อย่าเป็นคนที่กดคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดีนะคะ อันนี้ไม่เรียกว่ามั่นใจในตัวเองนะคะ อันนี้เรียกว่าหลอกตัวเองมากกว่านะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหลอกตัวเองมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ นั่นก็คือ อ่า จริงๆแล้วมันมีคำนิยามนะคะ สำหรับการมั่นใจในตัวเองนะคะ คืออะไร คือความมั่นใจในตัวเองเนี่ย ก็คือการที่เราเนี่ยสามารถแสดงศักยภาพของตัวเองได้เต็มที่นะคะ แล้วก็ทำอะไรก็ตามที่เราต้องการนะ ต้องการให้เก่งนะคะ ต้องการให้มีหรือต้องการให้เป็นได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งสิ่งนั้น ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามนะ บางคนทำงานประจำนะคะ ก็แสดงศักยภาพตัวเองออกมาให้เต็มที่ ถ้าสมมุติว่าโดนคอมเมนต์ว่ายังไม่ดีพอนะคะ ก็ให้คิดให้ฟังสักนิดนึงแล้วเอาไปปรับปรุง จะได้ไม่เป็นเหมือนสามข้อที่ครูsasiบอกมาก่อนหน้านี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ความมั่นใจในตัวเองนะคะ นอกจากจะ ปรับรูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะคะ ภายในก็สำคัญเช่นกันนะคะ การปรับมาตั้งแต่ภายในทำให้เรารู้สึกมั่นใจในการแสดงออกของเรามากขึ้นนะคะ ในการแสดงฝีมือของเรามากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันคนมั่นใจในตัวเองต้องเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมากพอที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองยังไม่รู้ค่ะ